สี่ห้าศูนย์ห้าครับ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศมาทั้งหมด ห้าศูนย์ห้าครับ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศมาทั้งหมด รถไฟสายกาญจนบุรีนะครับ ทำขบวนโดยปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง นะครับ นี่นะครับปู่ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สาม นะครับทำขบวน รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับ ขอขอรอโบกมือให้ด้วยนะครับวันนี้ นี่นะครับ พ่วงรถปรับอากาศนะครับรถนอนปรับอากาศชั้นสองมาสี่คันเลยนะครับวันนี้ สองห้าเก้านะครับ ปู่ จี อี เค สี่ศูนย์สองหกนะครับทำขบวนสองห้าเก้าครับ วันนี้นะครับ หัวรถจักร จี อี เอ สี่ห้า โอ้วันนี้เลขสวยมากเลยนะครับ สี่ห้าสี่ห้า นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสี่ห้า ทำขบวน รับส่งสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับวันนี้สินค้าที่บ้านโป่งนี้กองอยู่เยอะมากนะครับ นี่นะครับ ขบวนสินค้าที่ เก้าแปดห้า พัสดุห่อส่งด่วนต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับ เข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ ฮิซาชิ สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ มีขบวนธรรมดาที่ สองหกหนึ่ง นะครับหลีกให้ทางสองที่ชุมทางหนองปลาดุกครับ สี่สองสองสี่ครับ ทำขบวน ด่วนพิทำขบวนรถเร็วนะครับที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ อาร์มสตรอม สี่สองสองสี่ นะครับรุ่น เอ เอช เค นะครับ สองพันสี่ร้อย แรงม้านะครับ เครื่องยนต์แบบทีสติ๊กนะครับ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศมาด้วยนะครับ นี่นะนอนปรับอากาศชั้นสองมาห้าคันเลยครับสำหรับขบวนรถเร็วที่ เค สี่ศูนย์สามหนึ่ง นะครับเมื่อเช้านี้ ทำขบวนสองห้าเจ็ดไปนะครับ นี่นะครับ สี่ศูนย์สามหนึ่ง ทำขบวน สองห้าแปด นะครับต้นทาง ปู จี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับทำขบวน ธรรมดาที่ สองห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวจะจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ปู จี เค สี่ศูนย์สี่ห้า นะครับผ่านประแจหมายเลขสิบนะครับย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เออพอขอรอลำเลยฮะ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับปู
ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ
อี เค นะครับ บู จี อี เค สี่ศูนย์สองหก ทำขบวน ไม่มีเบานะครับขบวนนี้อัดยังด่วน พอขอรอนะครับอัดยังด่วนนะครับ เอส อาร์ ที สองห้าสองห้านะครับ S ทำขบวนโดยฮิตาชินะครับวันนี้ กำลังลอดสะพานเกือกม้านะครับบริเวณหลังวัด ท่ามะเดื่อนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เก้านะ สี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ แจ้งข่าวนะครับ ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ ทำขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ กว่านาทีเลยนะครับวันนี้ กำลังผ่านบริเวณ สะพานเกือกม้านะครับ ชุมชนบ้านดงยางครับ สี่ศูนย์สามหนึ่งนะครับ ทำขบวนสองห้าเจ็ดนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับผ่าน บริเวณจุดตัดทางด้านเหนือนะครับ ขบวนธรรมดาที่สองห้าห้านะครับ ต้นทาง ธนบุรีนะครับไปทางหลังสวนวันนี้ทำขบวนโดย อันซอมสี่สองหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันซอมสี่สองหนึ่งหนึ่งนะครับรุ่น เอ ดี ยี่สิบสี่ ซี เอ เอช เค นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ จี อี เอ สี่ห้าสองห้านะครับทำ ทำขบวนด่วนที่แปดสิบหกนะครับ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศมาด้วยนะครับชั้นหนึ่งนะครับหนึ่งคันนะครับ ชั้นสองสี่คันนะครับวันนี้
เชิญที่บางโป่งสถานีบางโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นลงที่บางโป่งตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เปิดถึงที่การชลาที่หนึ่งครับรถ
ท้ายเลยนะครับของอันซอมนะครับที่นำเข้าประเทศไทยนะครับ นี่นะครับกำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับทางด้านเหนือของ เอส อาร์ ที สองห้าหนึ่งแปดนะครับวันนี้นำขบวน เอส อาร์ ที สองห้าหนึ่งแปดนะครับวันนี้นำขบวน นี่นะครับ ลากกันออกไปทำงานอีกแล้วนะครับสำหรับ รถจักรบำรุงทางนะครับ ตอนนี้เจ้า แปด ยู ขีดสาม ศูนย์แปด ขีดสามสอง ยู นะครับ เอ็ม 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 ที ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่นะครับ ศูนย์แปด ขีดสามสอง ยู เอ็ม ที ที ขีดศูนย์หนึ่ง นะครับ กำลังพารถจักร ตัวนี้ตัวเจ้า แอล ที ขีดศูนย์สอง นะครับ เราจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ผู้โดยสารเยอะเหมือนกันนะครับ ที่รอขึ้นขบวน สองหกหนึ่ง นะครับ นี้ทำขบวนโดย ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์หก นะครับ นี่นะครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์หก นะครับ ทำขบวนด่วนทักษิณารัตน์ที่ สามหนึ่ง นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่ ลอดสะพานเกือกม้า ผ่านบริเวณจุดตัดทาง เอส อาร์ ที สองห้าหนึ่งแปด นะครับ วันนี้นำขบวน เอส อาร์ กำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับ ทางด้านเหนือของชุมทางหนองปลาดุก เดี๋ยวจะเข้าทางสองนะครับ นี่นะครับ เข้าทางสอง หลีกขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ น่าจะถึงสถานีนครชุมแล้วนะครับ เดี๋ยวหลีกขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ สำหรับขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย อันสตอมนะครับ รุ่น เอ ดี ยี่สิบสี่ ซี นะครับ เอ ดี ดี นะครับ ซี สี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ อันสตอม ซี สี่ หนึ่งศูนย์ นะครับ ทำขบวนธรรมดาที่ สองห้าห้า นะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางหลังสวนนะครับ เดี๋ยวจะหลีกที่ทางสองนะครับ รอขบวนด่วนที่ แปดสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง นครชุมแล้วนะครับ อีกสักครู่ก็จะมาผ่านที่ชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ หากรักชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ